ด้วยครับ ก็จะเป็น เชิญเลยครับได้เก็บภาพเพิ่มเติมด้วยกันได้เลยครับอันนี้เป็นความพิเศษก่อนเลยจากพี่แต๋วนะครับ
ผู้ใหญ่ใจดีของเราครับในวันนี้ครับ
คุณทัศนียาลิมุดมพรนะครับนี่มาในนามของรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดชุมพรครับ พอไหมครับพี่พอใช่ไหมครับพอขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับและโอกาสนี้นะครับขอบคุณนะครับน้องๆอย่าเพิ่งรีบกลับโอกาสนี้ขอเรียนเชิญพี่แต๋วมอบต่อเลยครับโอเค ใหญ่ใจดีของเรานะครับคุณทัศยาลิมุดมพรนะครับนี่มาในนามของรองนายกเหล่ากาชาด เรียกว่าคนอะไรครับไม่ยอมแก่ สวยตลอดเวลาเห็นเมื่อ10 ปีที่แล้วยังไงก็เป็นแบบนั้นเลยครับและโอกาสนี้นะครับท่านประธานในพิธีของเราชุดแรกของเรานะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าซ้อมเมื่อวานเนี่ยเป็นยังไง นะครับเป็นยังไงกับการซ้อมเมื่อวานเรียนเชิญเลยนะครับยังไงจัดได้เลย เด็กที่นี่ประมาณ200กว่าคนด้วยกันนะครับ200กว่าคนด้วยกัน200กว่าชีวิตแต่มีครูอยู่ประจำที่นั่น
ชูสามนิ้วเป็นแถวยืนเรียงกันยังกับแดนเซอร์ รอรถใหญ่ผ่านมาส่งสายตาให้พี่โชเฟอร์ ที่พักตา หน่อยครับ บีบแตรให้เต้นดังๆกับมัน จากใจ FC
ครูทีหนึ่งสุดยอดมากครับคุณครูครับเข้าใจแล้วว่าเนี่ยขนาดว่าเต้นกันก่อนโอกาสที่ผมขอเรียนเชิญพันเอกโชตินิกุสันนะครับวันนี้มีหลายๆท่านนะครับที่ พันเอกโชตินะครับนิกุสันนะครับผู้แทนมทบ44นะครับ ส่วนท่านไหนที่จะมีรางวัลพิเศษให้นอกเหนือจากนี้เราไม่ขัดศรัทธานะครับ เรียนเชิญได้ครับ ด้วยความน่ารักนะครับของเด็กๆในวันนี้ครับ พร้อมยังครับถ้าครบแล้วเดี๋ยวเก็บภาพของน้องๆด้วยนะครับต้องมีการจับหาฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบกลับนะครับอยู่กับเราก่อนอยู่กับเราก่อน
ได้รับความเมตตาจากท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับในการสนับสนุนของขวัญของรางวัลนะครับไม่ว่าจะเป็น
โอ้โหนะครับพ็อปมีหนังตะลุงก็มี วันนี้นะครับวันพิเศษของเรานะครับจะมีตู้เย็นจากอีก3รางวัลแล้วก็อีก1รางวัลจากคุณบริษัทเซาแลนด์แอนด์
มารอลุ้นนะครับในบริเวณหน้าเวทีแห่งนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวประกาศชื่อไม่อยู่จะ เสียดายนะครับจะพลาดรางวัลนะครับ
เสียงปรบมือดังๆนะครับ ภูมิใจใต้จากโรง ได้คนละกล่องครับแล้วก็ได้คนละใบด้วยครับ ต้องขอเรียนเชิญท่านผู้ว่านะครับเก็บภาพตรงกลางเวทีก่อนครับสองฝั่งให้เท่าๆกันนิดหนึ่งนะครับ มีพร็อพตกนะครับมีพร็อพตกเลยทีเดียวช่วงนี้นะครับยิ้มเข้าไว้ครับกำลังเก็บภาพเลยทีเดียวตรงนี้นะครับ
และผู้เข้าร่วมงาน การแสดงผลงานและนิทรรศการของหน่วยงานเพื่อคนพิการ ซึ่งเกิดขึ้นจากความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม อันเป็นหลักฐานยืนยันชัดเจนว่าจังหวัดชุมพรพัฒนาที่ยั่งยืน ร่วมกับผู้พิการเพื่อคนพิการ
ดิฉัน นางบุญพัฒน์ ชื่นสุวรรณ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชุมพร ในนามของหน่วยงานผู้จัดโครงการ คนพิการและผู้เข้าร่วมทุกท่านต้องของานวันคนพิการสากลจังหวัดชุมพร ประจำปี 2566 ในครั้งนี้ การต้นแบบมอบประกาศเกียรติบัตรแก่หน่วยงานองค์กรที่สนับส
นะครับท่านพันเอกโชติ วิภูสันนะครับรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดชุมพรนะครับท่านพันตำรวจชัยฤทธิ์ศรีวรีรัตน์นะครับรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรนะครับคุณทัศนียาลิมอุดมพรนะครับรองนายกเหล่ากาชาดนะครั คุณประดับสุดำนะครับคุณกิติพงษ์แก้วยอดทองวัฒนธรรมจังหวัดชุมพรคุณยุพาพรสวัสดีพาณิชย์จังหวัดนะครับคุณเพ็ญรดาสายผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษท่านหัวหน้าบ้านพักเด็กผอ.ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งอะไรเยอะแยะนะที่ผมเอ่ยไม่หมดแล้วกันนะ ต้องเรียนนะว่าวันนี้เป็นวันที่ คนที่ต้องได้รับการดูแลจากหน่วยงานต่างๆนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านปี 2566 ในวันนี้นะครับเห็นว่า เป็นวันที่
นะครับเดี๋ยวผมจะให้สัญญาณในการนับนะครับทุกท่านครับร่วมนับพร้อมกันด้วยนะครับนะช่วยผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับท่านผู้ว่าจะได้ทำการเปิดงานอย่างเป็นทางการครับ5 4 3 2 1ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ โอกาสนี้เรียนเชิญทุกท่านเก็บภาพร่วมกันกับผู้ว่าอีกครั้งนะครับ
เป็นคนพิการที่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติเช่นเดียวกับคนทั่ว
เก็บภาพนะครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งครับ เรียกว่าช่วยเหลือตลอดเลยทีเดียวนะครับสำหรับในส่วนของ เหล่ากาชาดจังหวัดชุมพรนะครับวันนี้พี่เหนาทัศนียา ขอเสียงปรบมือด้วยครับ เจ้าของเพจตามสบายรีสอร์ทด้วยนะครับ เสียงปรบมือด้วยครับ มอบอีกนะครับ ใช่ครับคุณมอบอยู่ด้านหลังครับ ใช่แล้วครับแล้วก็คนที่ได้รับนั่งบนรถเข็น ใช่ครับ อันนี้จะเป็นเก้าอี้หรือว่าเป็นรถเข็นตัวไหนครับ เดี๋ยวเชิญแป๊บนะครับเดี๋ยวแป๊บนะครับ ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ สงกรานต์ศรีโสภาตรงนี้เลยครับเรียนไหมครับ คุณวรรณานุ้ยมากนะครับจะอยู่ อาจจะไม่หมดเฟรมแต่ว่าถ่ายเฉียงๆก็ได้นะครับ
ท่านที่ยังอยู่ทางด้าน